วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่าอากาศยาน Don Mueang มีอายุเข้าสู่ หนึ่งร้อย ปี หากย้อนไปในอดีตเป็นเวลาหนึ่งศตวรรษ กิจการการบินของสยามประเทศ เริ่มต้นในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เมื่อนายชาลฟานเดนบอนนำเครื่องบินแบบปีกสองชั้น แบบองรีฟามัง มาแสดงการบินเป็นครั้งแรกในแผ่นดินสยาม ณ สนามม้าสระปทุม หรือสนามราชกีฑาสโมสรในปัจจุบัน ซึ่งต่อมาเรียกกันว่าสนามบินสระปทุม จากนั้นกิจการการบินในสยามก็เกิดขึ้น โดยกระทรวงกลาโหมขณะนั้นได้สั่งเครื่องบินแบบเบรเกและแบบนิเออร์ปลอจากประเทศฝรั่งเศสมาใช้ในกิจการ และมีการส่งนายทหารไปฝึกวิชาการบินที่ประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย เนื่องจากสนามบินสระปทุมมีพื้นที่จำกัดไม่เหมาะสำหรับที่จะใช้เป็นสนามบินถาวร จึงได้มีการหาสถานที่แห่งใหม่แทนสนามบินสระปทุม ซึ่งจากการสำรวจพบว่าพื้นที่ตอนเหนือของกรุงเทพมหานคร ในอำเภอบางเขน ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าดอนอีเหี่ยว มีความเหมาะสม เพราะเป็นที่ดอนไม่ห่างจากพระนครมากนัก ดังนั้นกระทรวงกลาโหมจึงซื้อที่ดินและเวนคืนที่ดินบางส่วน รวมทั้งมีการสร้างโรงเก็บเครื่องบินและอาคารที่ทำการ แล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และเรียกชื่อสนามบินนี้ว่า สนามบิน Don Mueang เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มีนายทหารนักบินของประเทศไทยสามนาย ได้แก่ นายพันโทพระเฉลิมอากาศ นายพันตรีหลวงอาวุธสิกขิกร และนายร้อยเอกหลวงทยานพิฆาต ได้นำเครื่องบินแบบนิโอปอและเบรเก ลงที่สนามบิน Don Mueang เป็นปฐมฤกษ์ ซึ่งในระยะแรกสนามบิน Don Mueang ใช้เพื่อประโยชน์ทางทหารเป็นหลัก จวบจนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีการใช้เชิงพาณิชย์ โดยเป็นจุดขนส่งไปรษณีย์ภัณฑ์ภายในประเทศ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รัฐบาลได้ปรับปรุงสนามบิน Don Mueang ครั้งใหญ่ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นท่าอากาศยาน Don Mueang โดยยกฐานะเป็นท่าอากาศยานสากล และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการเปลี่ยนชื่อท่าอากาศยาน Don Mueang อีกครั้ง เป็น ท่าอากาศยานกรุงเทพ โดยมีกรมการบินพลเรือน กองทัพอากาศเป็นหน่วยงานบริหารท่าอากาศยาน เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย หรือปัจจุบันคือ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ในชื่อย่อ ทอท ได้เริ่มดำเนินกิจการและเข้าบริหารงานท่าอากาศยานกรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันคือ ท่าอากาศยาน Don Mueang ต่อจากกรมการบินพลเรือน กองทัพอากาศ และทอท ได้พัฒนาท่าอากาศยานให้เจริญก้าวหน้า เพื่อรองรับการขยายตัวของกิจการขนส่งทางอากาศของประเทศ และสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ซึ่งท่าอากาศยานกรุงเทพได้เป็นห้องรับแขกของชาติอย่างเต็มภาคภูมิ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเริ่มเปิดให้บริการ ท่าอากาศยานกรุงเทพได้ลดบทบาทลง และเนื่องจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานหลักของกรุงเทพ จึงมีการเปลี่ยนชื่อท่าอากาศยานกรุงเทพมาเป็นท่าอากาศยาน Don Mueang และใช้ชื่อนี้มาจนปัจจุบัน ซึ่งก็จะเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อย ในวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดให้บริการ ท่าอากาศยาน Don Mueang ก็ได้ลดบทบาทลง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ท่าอากาศยาน Don Mueang มีบทบาทในการรองรับสายการบินโลคอสต์และเส้นทางการบินในประเทศ ระหว่างประเทศแบบจุดต่อจุดหรือ point to point บนหลักการของความสมัครใจของสายการบิน เพื่อให้ท่าอากาศยาน Don Mueang และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีการใช้งานควบคู่กัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ ท่าอากาศยาน Don Mueang จึงเปิดให้บริการเต็มรูปแบบอีกครั้ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยใช้อาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่งและอาคารเทียบเครื่องบินหมายเลข สาม และ สี่ ให้บริการ มีศักยภาพรองรับผู้โดยสารได้ สิบแปดล้านห้าแสนคนต่อปี ปัจจุบันมีสายการบินที่ทำการบินประจำจำนวน เจ็ด สายการบิน โดยมีเส้นทางการบินภูมิภาคเป็นส่วนใหญ่ไปยัง สี่สิบเจ็ด จุดบิน แบ่งเป็นจุดบินภายในประเทศ ยี่สิบสาม จุดบิน และ ยี่สิบสี่ จุดบินระหว่างประเทศ ปัจจุบันท่าอากาศยาน Don Mueang ใช้อาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่งในการให้บริการแก่ผู้โดยสารภายในประเทศและระหว่างประเทศ ซึ่งมีพื้นที่ห้องผู้โดยสารขาเข้าและขาออกที่กว้างขวาง พร้อมทั้งมีบริการร้านค้า ร้านอาหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน นอกจากนี้ยังมีการรักษาความปลอดภัยที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ท่าอากาศยาน Don Mueang ยังมีบริการรถสาธารณะที่หลากหลายไว้รองรับผู้โดยสาร เช่น รถแท็กซี่สาธารณะที่จอดรอให้บริการบริเวณชานชาลาขาเข้า รถโดยสารขสมกสาย เอ หนึ่ง ซึ่งวิ่งระหว่างท่าอากาศยาน Don Mueang และสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิต รวมทั้งรถ shuttle bus วิ่งระหว่างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและท่าอากาศยาน Don Mueang โดยไม่คิดค่าบริการ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.ได้ให้ความสำคัญกับการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการที่ใช้บริการท่าอากาศยานของทอท.โดยได้ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกให้ได้มาตรฐานและให้ผู้พิการได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้งานอย่างแท้จริง สำหรับท่าอากาศยาน Don Mueang มีการปรับปรุงทางลาดหน้าอาคารผู้โดยสาร เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ตู้จำหน่ายบัตรโดยสารของสายการบินห้องน้ำ เครื่องแปลภาษามือ และป้ายสัญลักษณ์สำหรับผู้พิการในจุดต่างๆเป็นต้น ทั้งนี้ท่าอากาศยาน Don Mueang มุ่งมั่นที่จะมอบความสุขความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการทุกท่าน จากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจสายการบินโลคอสต์ทำให้จำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่าอากาศยาน Don Mueang มีผู้โดยสารถึง สิบหกล้านสี่แสนคน ในขณะที่ท่าอากาศยาน Don Mueang มีศักยภาพรองรับผู้โดยสารได้ สิบแปดล้านห้าแสนคนต่อปี ดังนั้นจึงได้มีโครงการพัฒนาท่าอากาศยานซึ่งปัจจุบันกำลังปรับปรุงอาคารผู้โดยสารอาคารสอง งานปรับปรุงเซาท์คอริดอร์อาคารเทียบเครื่องบินหมายเลขห้าซึ่งจะแล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และทำให้ท่าอากาศยาน Don Mueang มีศักยภาพรองรับผู้โดยสารได้ถึง สามสิบ ล้านคนต่อปี และนี่คือความภูมิใจความผูกพันของท่าอากาศยาน Don Mueang ที่ได้ให้บริการนักเดินทางมาอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง หนึ่งร้อย ปีด้วยความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรในส่วนต่างๆจนทำให้ประสบความสำเร็จในวันนี้
ภูมิใจมาก ภูมิใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของท่าอากาศยาน Don Mueang คือ Don Mueang ยังเป็น Don Mueang ทุกวันนี้แล้วจะเป็น Don Mueang ตลอดไป ที่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ขอให้ท่า Don Mueang เนี่ยเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต ให้ ก้าวไกลแล้วก็เพิ่มมากขึ้น ขอให้น้องๆที่จะต่อจากพี่ไปอีก ทำให้ท่า Don Mueang เนี่ยเจริญรุ่งเรือง ให้บริการผู้โดยสารให้ประทับใจ ให้ทุกคนพูดถึงท่า Don Mueang ในทางที่ดีมากว่าท่า Don Mueang บริการยังไง บริการดีแบบไหน ก็ขอให้ Don Mueang ก้าวไกลไปในอนาคต ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ
Don Mueang สมัยตอนเด็กๆนะคะ คนเยอะมากๆเลย คือด้วยความที่เราเป็นคนเชียงใหม่เนาะแล้วมาถึงสนามบิน Don Mueang โอ้โห ตื่นเต้นทำไมคนเยอะจริง ๆ เลย เขาไปที่ไหนกัน เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่มาลงที่สนามบินนี้เหมือนกันค่ะ อยากให้สนามบิน Don Mueang เป็นสนามบินที่อยู่คู่คนไทยตลอดไปนะคะ
ตอนนั้นก็รู้สึกคึกคักนะคะ สายการบินเยอะมาก ก็สะดวกเหมือนกันนะคะแต่ว่าคราวนี้รู้สึกมัน มันรู้สึกมันโล่งมันโปร่งกว่า อยากให้ Don Mueang เจริญรุ่งเรืองเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปและมีสายการบินเพิ่มขึ้นให้คนมาใช้บริการมากขึ้น
ก็รู้สึก ขอบคุณและยินดีที่สนามบิน Don Mueang ครบ หนึ่งร้อย ปี แล้วก็อยากให้สนามบิน Don Mueang ดำเนินกิจการไปเป็นร้อยปี สองร้อย ปี สามร้อย ปี แล้วก็ตลอดไปเพื่อลูกหลานเราในอนาคตค่ะ
The first time I started flying into Don Mueang was fifteen years ago, my first trip to Thailand. Wonderful experience, the first time coming to Thailand. Very good airport, efficient. Uh, not a new airport, it's a hundred years old, so very important achievement for Thailand and recognition for a hundred years of servicing people flying in and out of Thailand.
ร้อยถ้อยพันความทรงจำล้านความประทับใจ ร้อยปีท่าอากาศยาน Don Mueang ท่าอากาศยานไทยที่คนไทยภูมิใจ